สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพลังแห่งจิตปัจจุบัน พื้นที่ที่พวกเราจะมาร่วมกันสำรวจและค้นหาความหมายของชีวิต เพื่อการตื่นรู้และอยู่กับขณะปัจจุบันอย่างมีความสุข ผมดีใจมากครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เพื่อน้อมนำจิตใจให้กลับมาสู่ความสงบ ท่ามกลางโลกที่หมุนวนอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความวุ่นวาย วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านคุยในหัวข้อที่ดูเหมือนจะง่าย แต่กลับเป็นคำถามที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของมนุษย์เรา นั่นคือ ความสุขที่แท้จริงหาได้จากที่ไหน และทำไมคำตอบถึงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังคิดหรือกำลังไขว่คว้าอยู่ครับ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกว่าเรากำลังวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เหมือนหนูถีบจักรที่ไม่เคยหยุดหมุน เราบอกตัวเองเสมอว่า เดี๋ยวถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่ง ฉันจะมีความสุข เดี๋ยวถ้าฉันเก็บเงินได้สิบล้าน ฉันจะพักผ่อน หรือเดี๋ยวถ้าลูกเรียนจบ ฉันจะเริ่มใช้ชีวิตของตัวเอง เราสร้างเงื่อนไขมากมายให้กับความสุขของตัวเอง เราผัดวันประกันพรุ่งให้กับความสงบใจ โดยเอาไปผูกติดไว้กับเป้าหมายในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราเชื่อฝังหัวว่า ความสุขคือปลายทาง คือยอดเขาที่เราต้องปีนไปให้ถึง และระหว่างทางนั้น เราจำเป็นต้องทนทุกข์ ต้องเหนื่อยยาก ต้องแลกมาด้วยความเครียดและความกังวล เพราะเราเชื่อว่ารางวัลที่ปลายทางจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไป แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนให้ท่านผู้ฟังลองตรองดูในขณะนี้คือ เมื่อเราไปถึงจุดนั้นแล้วจริงๆ ความสุขที่ว่านั้นมันคงอยู่ยั่งยืนจริงหรือ หรือมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่พอเราเอื้อมมือไปคว้า มันกลับสลายหายไป แล้วเราก็ต้องตั้งเป้าหมายใหม่ วิ่งไล่ตามสิ่งใหม่อีกครั้ง วนเวียนไปไม่มีที่สิ้นสุด ในสังคมปัจจุบัน เราถูกหล่อหลอมให้วัดคุณค่าของความสุขจากสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง หรือการยอมรับจากผู้อื่น เรามองออกไปข้างนอกตัวตลอดเวลา เพื่อหาวัตถุดิบมาเติมเต็มความพร่องในใจ แต่ยิ่งเราเติมเท่าไหร่ เรากลับรู้สึกว่าหลุมดำในใจนั้นมันขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ เรามีบ้านที่ใหญ่ขึ้น แต่ครอบครัวกลับมีความอบอุ่นน้อยลง เรามีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยที่สุด แต่เรากลับเชื่อมต่อกับคนข้างๆ ได้น้อยลง เรามีความสะดวกสบายทางวัตถุมากมาย แต่จิตใจกลับกระวนกระวาย รุ่มร้อน และขาดความมั่นคงทางอารมณ์ ปัญหาหลักที่เรากำลังเผชิญ ไม่ใช่การที่เรายังไม่มีสิ่งเหล่านั้น แต่ปัญหาคือการที่เราเข้าใจผิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือคำตอบสุดท้าย วันนี้ผมจึงอยากเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งให้ท่านฟัง เรื่องราวของเขาอาจจะเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นแง่มุมบางอย่างในชีวิตของคุณเอง และอาจจะพาคุณไปค้นพบว่าแท้จริงแล้ว ความสุขซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่ ขอให้ทุกท่านลองจินตนาการตามนะครับ ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งชื่อธนา ธนาเป็นชายหนุ่มวัย สี่สิบห้า ปี ที่หากมองจากภายนอก ใครๆ ก็ต้องบอกว่าเขาคือต้นแบบของความสำเร็จในอุดมคติ ธนาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด หรือ ซี เอ็ม โอ ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับท็อปไฟว์ของประเทศ เขาเป็นคนที่ใครๆก็อยากเป็น เป็นคนที่เดินไปไหนก็มีแต่คนยกมือไหว้ มีแต่คนก้มหัวให้ด้วยความเคารพยำเกรง ธนาแต่งตัวเนี้ยบตั้งแต่หัวจดเท้า สูทสั่งตัดจากแบรนด์ดัง นาฬิกาข้อมือราคาเท่ากับรถยนต์คันหรู และขับซูเปอร์คาร์ที่ส่งเสียงคำรามกึกก้องทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ชีวิตของธนาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ราวกับภาพที่ถูกตัดต่ออย่างประณีตในนิตยสารไลฟ์สไตล์ราคาแพง ธนาอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์หรูใจกลางเมือง บนชั้นที่สูงที่สุดที่สามารถมองเห็นเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพมหานครได้แบบพาโนรามา ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับวิวที่คนนับล้านใฝ่ฝัน แต่สิ่งแรกที่ธนาทำไม่ใช่การสูดอากาศบริสุทธิ์ หรือชื่นชมความงามของแสงอาทิตย์ยามเช้า แต่เป็นการคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมา เช็คอีเมล ตรวจสอบยอดขาย และดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น เขาดื่มกาแฟราคาแพงที่รสชาติกลมกล่อม แต่เขากลับไม่เคยรับรู้ถึงรสชาตินั้นจริงๆ เพราะในหัวของเขามีแต่เรื่องการประชุมตอน สิบ โมง เรื่องคู่แข่งที่กำลังจะเปิดตัวโครงการใหม่ หรือเรื่องกราฟความสำเร็จที่ต้องพุ่งทะยานขึ้นไปอีกไตรมาสแล้วไตรมาสเล่า ภายนอก ธนาดูเป็นคนมั่นใจ เด็ดขาด และเปี่ยมด้วยพลัง แต่ภายในใจลึกๆของเขากลับเป็นเหมือนห้องมืดที่อ้างว้างและหนาวเหน็บ ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวในลิฟต์ หรือในขณะขับรถกลับบ้านตอนดึกสงัด ความรู้สึกว่างเปล่าจะเข้าจู่โจมเขาอย่างรุนแรง มันเป็นความรู้สึกที่เขาเองก็อธิบายไม่ถูก เขาถามตัวเองบ่อยครั้งว่า นี่เรากำลังทำเพื่ออะไรกันแน่ เขาเคยคิดว่าตอนที่ได้เงินเดือนแสนแรก เขาจะมีความสุข แต่พอมันได้มาจริงๆ ความสุขนั้นอยู่กับเขาแค่สองวัน แล้วความกังวลก็เข้ามาแทนที่ เขาเคยคิดว่าตอนได้เป็นผู้บริหารระดับสูง เขาจะรู้สึกเติมเต็ม แต่พอได้นั่งเก้าอี้ตัวนั้นจริงๆ เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวและระแวง ว่าใครจะมาเลื่อยขาเก้าอี้ เขาแบกรับความคาดหวังของบอร์ดบริหาร ของลูกน้อง ของสังคม และที่หนักที่สุดคือความคาดหวังของตัวเขาเอง ที่ยอมให้ตัวเองล้มเหลวได้แม้แต่นิดเดียว ความขัดแย้งในใจของธนารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มนอนไม่หลับ ต้องพึ่งพาไวน์ราคาแพง เพื่อกล่อมให้ตัวเองหลับไหล แต่ก็มักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยหัวใจที่เต้นรัว เหงื่อกาไหลท่วมตัว เขาเริ่มหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ลูกน้องทำผิดเพียงนิดเดียว ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตในสายตาเขา ครอบครัวที่เคยอบอุ่น เริ่มห่างเหิน ภรรยาและลูกๆ เริ่มไม่อยากคุยกับเขา เพราะกลัวจะถูกดุ หรือกลัวว่าเขาจะเอาความเครียดจากที่ทำงานมาลงที่บ้าน ธนารู้ตัวดีว่าเขากำลังมีปัญหา แต่เขาก็ไม่กล้ายอมรับ ไม่กล้าไปปรึกษาจิตแพทย์ เพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์ เขาจึงเลือกที่จะวิ่งให้เร็วขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น โดยหวังว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จะช่วยกลบเสียงกรีดร้องในใจของเขาให้เงียบลงได้ เขาเหมือนคนหิวน้ำที่ดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งรู้สึกขาดแคลน ชีวิตของธนาคือโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากแห่งความสำเร็จ และแล้วจุดเปลี่ยนของเรื่องราวก็เดินทางมาถึง ในค่ำคืนหนึ่งที่เป็นงานประกาศรางวัลนักการตลาดแห่งปี งานนี้จัดขึ้นในโรงแรมหรูระดับ หก ดาว แสงไฟสปอตไลท์สาดส่องไปทั่วเวที ผู้คนในแวดวงธุรกิจแต่งตัวสวยงามมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ธนาคือตัวเต็งที่จะได้รับรางวัลใหญ่ที่สุดของค่ำคืนนี้ นักการตลาดผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี เขาเตรียมสุนทรพจน์มาอย่างดี ซ้อมพูดหน้ากระจกมาเป็นร้อยรอบ เพื่อให้ทุกถ้อยคำดูคมคายและสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อพิธีกรประกาศชื่อ คุณธนา เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องโถง เขาเดินขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดี รับถ้วยรางวัลคริสตัลหนักอึ้งมาถือไว้ในมือ แต่ในวินาทีที่แสงแฟลชจากกล้องนับร้อยตัวสาดเข้าใส่ใบหน้า ท่ามกลางเสียงเชียร์และรอยยิ้มแสดงความยินดีของผู้คน จู่ๆโลกของธนาก็พลันเงียบสงัดลง หูของเขาอื้ออึง เสียงปรบมือกลายเป็นเพียงเสียงหึ่งหึ่งที่ไกลออกไป เขามองลงไปที่ถ้วยรางวัลในมือ มันสวยงาม มันแวววาว แต่มันกลับรู้สึกเย็นชืดและไร้ชีวิตอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกว่างเปล่าที่เขาพยายามกดทับมาตลอด ระเบิดออกมาในอก ราวกับเขื่อนที่พังทลายลง เขาถามตัวเองในใจท่ามกลางแสงไฟว่า แค่นี้เหรอ นี่คือจุดสูงสุดแล้วเหรอ ทำไม ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกมีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนคนแพ้ ทั้งๆที่ถือถ้วยรางวัลของผู้ชนะ ธนาพยายามฝืนยิ้มและกล่าวขอบคุณตามบทที่เตรียมมา แต่เสียงของเขาสั่นเครือ มือที่จับไมโครโฟนเย็นเฉียบ ทันทีที่ลงจากเวที เขาไม่ได้เดินไปร่วมวงสังสรรค์หรือให้สัมภาษณ์สื่อตามกำหนดการ เขาเดินตรงดิ่งออกจากห้องจัดเลี้ยง ทะลุผ่านล็อบบี้โรงแรม ปลดเน็กไทที่รัดแน่นจนหายใจไม่ออก แล้วก้าวขึ้นรถซูเปอร์คาร์ของเขา ขับออกไปอย่างไร้จุดหมาย เขาไม่ได้กลับคอนโด เขาขับรถออกไปเรื่อยๆ จนพ้นเขตเมือง แสงไฟระยิบระยับของตึกสูงค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยความมืดของชานเมือง เขาขับไปเรื่อยๆ จนน้ำมันใกล้หมด และพบว่าตัวเองมาหยุดอยู่ที่จังหวัดราชบุรีในเวลาตีสามกว่าๆ เขาจอดรถข้างทาง ดับเครื่องยนต์ แล้วร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่เขาร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเขาเหนื่อย เหนื่อยกับการแบกโลกทั้งใบที่ไม่ใช่ของเขาเอาไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น ธนาตื่นขึ้นมาในรถด้วยความปวดเมื่อย เขาขับรถไปเรื่อยๆ ตามถนนเส้นเล็กๆ ที่คดเคี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ บรรยากาศที่นี่แตกต่างจากในเมืองอย่างสิ้นเชิง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม หมอกจางๆ ยามเช้าปกคลุมยอดหญ้า ธนาเห็นป้ายไม้เก่าๆ เขียนว่า สวนดินเผา ลุงอิน ด้วยความสงสัยและไม่มีที่ไป เขาจึงเลี้ยวรถเข้าไป ที่นั่นเป็นบ้านไม้หลังเก่าที่ยกใต้ถุนสูง มีลานดินกว้างขวาง และมีเตาเผาดินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ควันไฟจางๆ ลอยอ้อยอิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ธนาลงจากรถ เดินเข้าไปในบริเวณนั้น เขาได้ยินเสียงมอเตอร์หมุนเบาๆ ผสมกับเสียงนกที่ร้องขับขาน เขาเดินตามเสียงนั้นไป จนพบกับชายชราคนหนึ่ง ผมสีดอกเหลาเกล้าเป็นมวยไว้ด้านหลัง สวมเสื้อม่อห้อมเก่าๆ และกางเกงเลที่เปื้อนโคลน ชายชราคนนั้นกำลังนั่งอยู่หน้าแป้นหมุน กำลังประคองก้อนดินเหนียวที่กำลังหมุนวนเป็นรูปทรง เขาคือลุงอิน ช่างปั้นดินเผาผู้มีชื่อเสียงในแถบนั้น ไม่ใช่เพราะความรวย แต่เพราะปรัชญาในการปั้นของแก ลุงอินเงยหน้าขึ้นมองธนา ผู้ชายที่ใส่ชุดสูทยับยุยี่ ใบหน้าอิดโรย ดวงตาแดงช้ำ แต่แววตาของลุงอินกลับไม่มีความสงสัยหรือตัดสินใดๆ มีเพียงความเมตตาและรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก หลงทางมาหรือพ่อหนุ่ม ลุงอินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและเย็น ราวกับน้ำในลำธาร ธนาอึกอักไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร ครับ คงงั้นครับ ผมหลงทาง หลงมาไกลมาก ธนาตอบแฝงความใน มานั่งตรงนี้ก่อนสิ ดื่มน้ำชาอุ่นๆสักแก้ว ลุงอินชี้ไปที่แคร่ไม้ไผ่ข้างๆ ธนานั่งลง มองดูลุงอินทำงานต่อ ก้อนดินที่ดูไม่มีราคา ค่อยๆถูกมือที่หยาบกร้าน แต่พลิ้วไหวของลุงอินประคองขึ้นรูป มันหมุนวนอย่างมั่นคง เปลี่ยนจากก้อนดินไร้รูปทรง กลายเป็นแจกันที่สวยงาม สวยมากครับ ธนาเอ่ยชม ลุงต้องใช้ความพยายามมากแน่ๆ กว่าจะบังคับดินให้เป็นรูปทรงที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ลุงอินหัวเราะเบาๆในลำคอ บังคับหรือ ไม่หรอกพ่อหนุ่ม เราบังคับดินไม่ได้หรอก ถ้าเราบีบมันแรงไป มันก็บี้แบน ถ้าเราประคองมันเบาไป มันก็เหวี่ยงหลุดมือ เราไม่ได้บังคับ แต่เราต้องฟังดิน เราต้องหาจุดสมดุลระหว่างมือของเรากับการหมุนของแป้น แล้วที่พ่อหนุ่มบอกว่าสมบูรณ์แบบน่ะ ลองดูนี่สิ ลุงอินหยิบถ้วยชาใบหนึ่งที่วางอยู่ข้างๆ ส่งให้ธนาดู ถ้วยชาใบนั้นดูเผินๆเหมือนจะบิดเบี้ยว ไม่กลมดิกเหมือนถ้วยโรงงาน ผิวสัมผัสขรุขระ มีร่องรอยของนิ้วมือ สีของมันก็ไม่สม่ำเสมอ มีรอยไหม้ของฟืนไฟบางจุด พ่อหนุ่มว่าถ้วยใบนี้สวยไหม ลุงอินถาม ธนาพิจารณาดู มัน มันดูแปลกตาดีครับ มันไม่เรียบเนียน แต่มันดูมีเสน่ห์ ถูกต้อง ลุงอินยิ้ม คนในเมืองชอบความสมบูรณ์แบบ ชอบเส้นตรง ชอบความเกลี้ยงเกลา แต่ธรรมาชีวิตของมัน มันไม่ใช่แบบนั้น ชีวิตมันเหมือนถ้วยใบนี้แหละ มีรอยบิ่น มีรอยไหม้ มีความไม่สมมาตร แต่พ่อหนุ่มรู้ไหมว่า อะไรที่ทำให้ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยได้ ธนานิ่งคิด ก็ ก็ดินเหนียวที่ปั้นขึ้นมาไงครับ ผิดแล้ว ลุงอินส่ายหน้าช้าๆ สายตาจ้องลึกเข้าไปในตาของธนา สิ่งที่ทำให้ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยและใช้งานได้ ไม่ใช่ตัวดินเหนียวที่ขอบถ้วย แต่คือความว่างตรงกลางต่างหาก ธนาชะงักไปกับคำพูดนั้น เหมือนโดนค้อนทุบเบาๆที่กลางใจ ความว่าง ใช่ เราปั้นดินขึ้นมาเป็นขอบ เป็นกำแพง แต่ถ้าไม่มีที่ว่างตรงกลาง เราจะใส่น้ำชาได้ไหม เราจะใส่อาหารได้ไหม ประโยชน์ที่แท้จริงของภาชนะอยู่ที่ความว่าง ไม่ใช่อยู่ที่เนื้อดิน ลุงอินหยุดมือจากแป้นหมุน แล้วหันมาคุยกับธนาอย่างจริงจัง คนเราก็เหมือนกันพ่อหนุ่ม เรามัวแต่ยุ่งกับการสร้างขอบถ้วยให้สวยหรู เราสร้างชื่อเสียง สร้างเงินทอง สร้างยศถาบรรดาศักดิ์ เราพยายามฉาบเคลือบผิวด้านนอกให้เงาวับ เพื่อให้คนอื่นชื่นชม แต่เราลืมดูแลความว่างข้างในใจ เราปล่อยให้ข้างในมันรกรุงรังด้วยความกังวล ความอยาก ความกลัว จนมันไม่มีที่ว่างเหลือให้ความสุขได้อาศัยอยู่เลย ธนาน้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว คำพูดของชายชราช่างปั้นหม้อคนนี้ แทงใจดำเขาเข้าอย่างจัง เขาคือคนที่ทุ่มเทสร้างแต่เปลือกนอกที่สวยหรูที่สุด แต่ข้างในกลับไม่มีที่ว่างสำหรับความสงบเลย แล้ว แล้วผมต้องทำยังไงครับลุง ธนาถามเสียงสั่น ผมสร้างเปลือกนี้มาทั้งชีวิต ถ้าผมทิ้งมันไป ผมจะเหลืออะไร ไม่ต้องทิ้งหรอก ลุงอินตอบอย่างนุ่มนวล เปลือกก็มีหน้าที่ของมัน เอาไว้ปกป้อง เอาไว้ทรงตัว แต่พ่อหนุ่มต้องเลิกยึดติดว่าเปลือกคือทั้งหมดของชีวิต ลองเกิดมาให้ความสำคัญกับพื้นที่ข้างในดูบ้าง ลองหยุดวิ่ง หยุดปั้น หยุดแต่งเติม แล้วลองอยู่เฉยๆดูบ้าง ความสุขน่ะ มันไม่ได้เกิดจากการได้มาเสมอไปหรอกนะ แต่มันเกิดจากการวางลง และเห็นคุณค่าของความว่างเปล่า ความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อใจเราไม่ดิ้นรน นั่นแหละคือที่อยู่ของความสุขที่แท้จริง พ่อหนุ่มลองมองดูสิ ลุงอินชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ไหวเอนตามลม ต้นไม้ไม่เคยพยายามจะเป็นภูเขา มันแค่เป็นต้นไม้ และมันก็มีความสุขในการได้ผลิใบ รับแสงแดด พ่อหนุ่มก็แค่กลับไปเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เทวดาที่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา อนุญาตให้ตัวเองมีรอยบิ่นบ้าง อนุญาตให้ตัวเองพักบ้าง บทสนทนาในวันนั้นดำเนินไปอีกหลายชั่วโมง ธนาได้ลองจับดิน ได้ลองหมุนแป้น เขาพบว่าการจะทำให้ดินตั้งตรงได้ จิตใจต้องนิ่ง ถ้าใจวอกแวก ดินจะเสียรูปทันที เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ตอนปั้นเสร็จ แต่อยู่ที่ขณะที่มือสัมผัสกับดิน และรู้สึกถึงความเย็น ความลื่นไหล การอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นเอง คือความสุขที่เขาตามหามาตลอด มันไม่ได้อยู่ที่ยอดเขา แต่มันอยู่ที่ทุกก้าวที่เดิน หลังจากวันนั้น ธนากลับมาที่กรุงเทพ เขาไม่ได้ลาออกจากงาน เขาไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินเงินทองไปบวช แต่ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ธนายังคงทำงานในตำแหน่งเดิม แต่เขาเลิกทำงานแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เขาเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ เขาตื่นเช้าขึ้นเพื่อมานั่งจิบกาแฟและดูพระอาทิตย์ขึ้นจริงๆ โดยไม่แตะโทรศัพท์ เขาเริ่มรับฟังลูกน้องด้วยความเข้าใจมากขึ้น แทนที่จะสั่งการเพียงอย่างเดียว เขาเลิกคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากตัวเองและคนรอบข้าง เมื่อเกิดปัญหา เขาไม่ตีโพยตีพาย แต่เขาจะนึกถึงก้อนดินบนแป้นหมุน ค่อยๆประคองสถานการณ์ไปด้วยสติ ไม่บีบแรงไป ไม่ปล่อยหลวมไป เขาเริ่มเห็นรอยยิ้มของภรรยาและลูกๆกลับคืนมา เพราะเขาเอาความว่างในใจกลับไปบ้านด้วย เขาไม่แบกเอาขยะจากที่ทำงานไปเทใส่ที่บ้านอีกต่อไป เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จทางโลกคือเครื่องประดับ แต่ความสงบภายในคือเนื้อแท้ของชีวิต ความสุขที่เขาเคยวิ่งไล่ตามจนเหนื่อยหอบ แท้จริงแล้วมันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่เส้นชัย แต่มันซ่อนอยู่ในช่องว่าง ระหว่างความคิด ซ่อนอยู่ในลมหายใจเข้าและออก ซ่อนอยู่ในความสามารถที่จะพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเพียงข้าวไข่เจียวร้อนๆฝีมือภรรยาก็ตาม ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณธนา สอนให้เราเห็นว่า เรามักจะเข้าใจผิดเสมอว่า ความสุขคือสิ่งของหรือสถานะที่เราต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา แต่ความจริงแล้ว ความสุขคือสภาวะของจิตใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดดิ้นรน เมื่อเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อเราเลิกผลักไสปัจจุบันเพื่อไปหาอนาคต เหมือนกับถ้วยชาของลุงอิน ประโยชน์ของมันอยู่ที่ความว่าง หากใจเราเต็มไปด้วยขยะแห่งความอยากและความกังวล ความสุขก็จะไม่มีที่อยู่ แต่ถ้าเราหมั่นเคลียร์ใจให้ว่าง เว้นช่องว่างให้ตัวเองได้หายใจ ได้ชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว เราจะพบว่าความสุขนั้นหาง่ายเหลือเกิน มันลอยอยู่ในอากาศ มันอยู่ในแสงแดด อยู่ในรอยยิ้ม และอยู่ในลมหายใจนี้เอง วันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองสำรวจตัวเองดูครับ ว่าท่านกำลังปั้นถ้วยชีวิตของท่านแบบไหน ท่านกำลังบีบเค้นดินเหนียวแห่งชีวิตจนแน่นเกินไปหรือเปล่า ท่านกำลังให้ความสำคัญกับลวดลายภายนอก จนลืมดูแลพื้นที่ว่างภายในจิตใจหรือไม่ ลองอนุญาตให้ตัวเองหยุดพัก ลองวางเป้าหมายที่หนักอึ้งลงชั่วคราว แล้วกลับมารู้สึกถึงลมหายใจ กลับมารู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยครับ มันอยู่ที่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางทางความคิดมาด้วยกันในตอนนี้ หวังว่าเรื่องราวของธนาและลุงอิน จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านกลับมาดูแลใจของตัวเอง สร้างพื้นที่ว่างแห่งความสงบ เพื่อให้ความสุขได้ไหลรินเข้ามาเติมเต็มชีวิตของท่าน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ